ยกภูเขาออกจากอกน้ำหวานเผยกวางเคลียร์ใจแม่แล้ว ลั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้มูฟออนได้ เป็นข่าวใหญ่โตสำหรับการปิดฉากความรักของนักร้องสาวเสียงใส น้ำหวานพิมราหรือ น้ำหวานซาซากับนักร้องขาร็อกกวางเอบีนอน พร้อมดราม่ามากมาย โดยเฉพาะแม่ฝ่ายหญิงที่ถูกวิจารณ์หนักว่าเป็นสาเหตุหลักที่ต้องเลิกรา ล่าสุดสาวน้ำหวานได้เปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มอีกครั้งว่าปีนี้ถือว่าเจอวิกฤตหนักเลย ตั้งแต่หลังวันเกิดคือเจอมาหนักจริงเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เขาพูดกันว่าราหูย้ายโดนราหูก่อนวันเกิดเลย ส่วนที่ก่อนหน้านี้โพสต์ข้อความดราม่าพร้อมจอดำคือลบไปแล้ว คือใช้เวลาคิดชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็ตัดสินใจลบลงเหตุการณ์วันนั้นตนไปแข่งโป๊กเกอร์ที่เวียดนามแล้ว ก็อยู่กับกวางด้วยตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคือเนื้อความในรายละเอียดที่พิมพ์ขอไม่ลง detail ดีกว่า ก็เป็นข้อความเป็นแอคหลุมที่มาพิมพ์ไม่ดีแต่สุดท้ายตัดสินใจลบดีกว่า เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดเป็นประเด็นใหม่ๆต่อยอมรับเลยว่ามีอารมณ์กับเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าพอมีสติก็เลยคิดว่ามันก็จะเป็นเรื่องไม่จบไม่สิ้นคิดว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นสุดท้อ หายมันก็วนกลับมาที่เราเราก็ว่าเราไม่เอาดีกว่า ทุกวันนี้ยังคุยกันได้ปกติจริงๆก็คุยกันได้ปกติแต่ช่วงนี้อาจจะคุยกันน้อยหน่อยแต่ก่อนเราอาจจะมีการคุยกันนัดหมายเรื่องการเลี้ยงน้องหมาแต่ตอนนี้น้องหมาอยู่โรงเรียนประจำช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าความปรารถนาดีอะไรต่างๆก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็ถือว่าดีส่วนธุรกิจไม่ได้ทำร่วมกันแล้วเราตัดสินใจว่าถ้ามันจะจบต่างคนก็ต่างมูฟอนกันไปมันก็ไม่ควรมีอะไรที่จะติดพันกันก็ให้เป็นความรู้สึกที่เป็นเพื่อนกันแต่ไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำร่วมกัน ล่าสุดคือไม่เคยเล่าที่ไหนเลยที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกาเป็นช่วงที่พี่กวางจะย้ายบ้านแล้วคุณแม่ก็มาถามว่าเขาว่าย้ายบ้านวันไหนแม่ก็บอกว่าถามหน่อยเขาอยากทานอะไรก่อนย้ายบ้านเดี๋ยวคุณแม่จะทำส่งไปให้แล้วเขาตอบกลับมาว่าอยากทานอะไรแล้วคุณแม่ก็ทำไปให้แล้ววันนั้นตนก็เอาไปส่งให้เพราะว่ายังไปเยี่ยมน้องหมาอยู่แล้วเราก็มาเกรงอีกครั้งเมื่อรู้ว่าเขาโต้องไปเจอกันที่เวียดนามตอนนั้นก็เกรงมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันหลังจากที่มีปัญหากันแล้วเขาก็เป็นคู่กรณีกันโดยตรงแต่กลายเป็นว่าวันนั้นเขากอดกัน ไม่คิดว่ามันจะเกิดภาพนี้เขาก็กอดกันคุยกันแล้วคุณแม่ก็ซื้อขนมให้เขามาเห็นภาพเขาคุยกันปกติไม่มีการพูดถึงเรื่องอดีตมันทำให้เหมือนว่า เรายกภูเขาออกจากอกเราหมดคำถาม และเราสบายใจเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามูฟออนได้